สองแข้งแมนยูนำทัพทีมชาติเดนมาร์กประกาศรายชื่อ 26 นักเตะทำศึกยูโร 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ทีมชาติเดนมาร์กของกุนซือแคสเปอร์ฮุนมันประกาศรายชื่อ 26 คนในการสู้ศึกยูโร 2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยที่มีลาสมุส ฮอยลุนกับคริสเตียน เอริกเซนสองดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวชูโรง เดนมาร์กประสบความสำเร็จได้ผ่านเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายในยูโร 2024 โดยพวกเขาถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับอังกฤษเซอร์เบียและสโลวีเนีย โดยล่าสุดทีมโคนมเผย 26 นักเตะที่จะบินไปทำศึกยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมันออกมาแล้ว โดยเป็นไปตามคาดที่มีลาสมุส ฮอยลุนกับอีริกเซนสองดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดโผมาเช่นเดียวกับปีแอร์เอมิลฮอยเบียกองกลางของท็อตแนมฮอตสเปอร์ นอกจากนี้นักเตะเดนส์ชุดนี้ที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังประกอบไปด้วยมิเคล ดัมสการ์ด คริสเตียน นอร์การ์ด และก็มาติอัส เยนเซนสามขุนพลของทีมเบรนท์ฟอร์ด โยอาคิม อันเดอร์เซนประกันหลังจากคริสตัลพาเลสขณะที่อันเดรียส คริสเตนเซนกองหลังของทีมบาร์เซโลนาที่เคยค้าแข้งกับเชลซีก็มีชื่อติดเช่นเดียวกัน และนี่คือรายชื่อนักเตะทีมชาติเดนมาร์ก 26 คนในการทำศึกยูโร 2024 เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูคนแรกแคสเปอร์ ชไมเคิลจากอันเดอร์เลช คนที่ 2 เฟรเดริก รอนนาวจากอูนิโอนเบอร์ลิน คนที่ 3 มัสเฮอร์มันเซนจากเลสเตอร์ซิตี้ มาดูผู้เล่นกองหลังกันนะครับ คนแรกอันเดรียส คริสเตนเซนจากบาร์เซโลนา คนที่ 2 ซิมงเคียจากเอซีมิลาน คนที่ 3 โยอาคิม อันเดอร์เซนจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลส คนที่ 4 ยานิกเวสเตอร์การ์ดของเลสเตอร์ซิตี้ คนที่ 5 วิกเตอร์เนลสันจากกาลาตาสลาย คนที่ 6 อเล็กซานเดอร์บาร์จากเบนฟิก้า คนที่ 7 จูอาคิมเมเล่จากวอล์ฟบวก คนที่ 8 ลาสมุส คริสเตนเซนจากอาสโตรมา และคนที่ 9 วิกเตอร์ คริสเตนเซนจากโบโลญญา มาดูตรงกลางสนามกันครับ คนแรกคริสเตียน เอริกเซนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่ 2 โทมัส เดลานีของอันเดเรช คนที่ 3 มาเตน ฮุนมันจากสปอร์ติ้งลิสบอน คนที่ 4 ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบียจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ คนที่ 5 คริสเตียน นอร์การ์ดของเบรนท์ฟอร์ด คนที่ 6 มาติอาส เยนเซนจากเบรนท์ฟอร์ดเช่นกัน และคนที่ 7 มิเคล ดัมสการ์ดจากเดอะบีสเบรนท์ฟอร์ดอีก 1 คน มาดูผู้เล่นกองหน้ากันครับ คนแรกยาคอบบรุนลาเซนจากเบอร์ลี่ คนที่ 2 อันเดรียสคอปโอเซนจากคลับบรูช คนที่ 3 อันเดอร์สเดรเยอร์จากอันเดอร์เลช คนที่ 4 แคชเปอร์โดเบิร์กจากอันเดอร์เลชเช่นกัน คนที่ 5 ลาสมุส ทอยลุนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คนที่ 6 โยนัสวินของวอล์ฟบวก และคนที่ 7 ยูซุฟโพเซนจากแอร์แบร์ไรซิก และนี่คือ 26 ขุนพลของทีมโคนมเดนมาร์กในการลุยศึกยูโร 2024 คอบอลทุกท่านคิดว่าโคนมชุดนี้จะไปไกลถึงรอบไหนในยูโรครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม